หากคุณลงจอดบนดาวพุธ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แค่ไหน อันที่จริงมันเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดและเล็กที่สุด แต่มันไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุด ดาวศุกร์ได้เครดิตนั้นไป โลกใช้เวลา 365 วันในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ และดาวพุธใช้เวลามากกว่า 3 เดือน พูดให้ชัดๆก็คือ 88 วัน กลางวันร้อนจัดโดยมีอุณหภูมิสูงถึง 425 องศาเซลเซียส แต่อีกด้านหนึ่งของดาวเคราะห์ที่ดวงอาทิตย์ไปไม่ถึง อุณหภูมิจะลดลงถึง -180 องศาเซลเซียส ชั้นบรรยากาศของดาวพุธกักความร้อนในเวลากลางคืนไม่ได้ เหมือนกับทะเลทราย ทะเลทรายไม่มีชั้นบรรยากาศ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่มีความชื้น ไม่มีเมฆหรือฝน ถ้าคุณเดินทางจากปลายด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง และอยู่ระหว่างความร้อนที่แผดเผาและความเย็นยะเยือกอยู่เสมอ คุณก็จะอยู่รอดได้ แต่ชั้นบรรยากาศของดาวพุธไม่มีออกซิเจน เพราะงั้นคุณจะมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าที่คุณกลั้นหายใจได้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีสนามแม่เหล็กที่มีลมสุริยะจากดวงอาทิตย์ที่สร้างพายุพลาสมาทอร์นาโดด้วย ดาวศุกร์ร้อนได้เกือบ 540 องศา แต่แรงโน้มถ่วงใกล้เคียงกับโลกมาก คุณออกไปเดินเล่นบนภูเขาหรือวิ่งจ็อกกิ้งได้ แต่อุณหภูมิจะทำให้คุณละลายทันที เพราะงั้นลืมเรื่องการวิ่งจ็อกกิ้งไปซะนะ ความกดดันที่รุนแรงจะบดขยี้คุณเหมือนกระป๋อง เหมือนอยู่ใต้น้ำเกือบ 1 กิโลเมตรบนโลก คุณจึงอยู่บนดาวศุกร์ได้แค่ไม่กี่วินาที ดาวเคราะห์แดงเป็นบ้านของภูเขาที่สูงที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งสูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ประมาณ 3 เท่า และมันยังเป็นภูเขาไฟอีกด้วย แม้จะถูกเรียกว่าดาวเคราะห์แดง แต่ที่จริงแล้วดาวอังคารนั้นหนาวมาก มันต้องใช้เวลาน้อยกว่า 2 ปีในการหมุนรอบดวงอาทิตย์ หรือพูดให้ชัดๆคือ 687 วัน และเกือบจะเหมือนกับโลก มีเวลา 25 ชั่วโมงใน 1 วัน ชั้นบรรยากาศที่นั่นบางมาก แต่ว่าหายใจไม่ได้ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีพายุฝุ่นจำนวนมากที่ปกคลุมดาวทั้งดวง และครอบน้ำแข็งขั้วดาวเคราะห์ที่ปกคลุมไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ คุณจะไม่หนาวจนแข็ง แต่คุณต้องสวมเสื้อผ้าหนาๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น คุณน่าจะอยู่ได้นานเท่าที่คุณกลั้นหายใจได้ แต่ถ้ามองโลกในแง่ดี คุณจะได้เห็นทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดของระบบสุริยะคือดาวพฤหัสที่ทรงพลัง ถ้าดาวพฤหัสมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล โลกก็จะมีขนาดเท่ากับองุ่นผลเดียว เมื่อเทียบกับขนาดของมัน ใช้เวลาเพียง 10 ชั่วโมงในการหมุนรอบแกนของมัน ซึ่งสั้นกว่าโลกมาก สถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งคือจุดแดงใหญ่ มันเป็นพื้นที่ที่มีพายุคล้ายเฮอริเคน ซึ่งกินเวลานานกว่า 300 ปี โอ้ และพื้นที่นี้มีขนาดใหญ่เป็น 2 เท่าของโลก ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราต้องการเวลาประมาณ 12 ปีของโลก หรือ 4,307 วัน เพื่อโคจรได้อย่างสมบูรณ์รอบดวงอาทิตย์ แต่แรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสนั้นแรงกว่าโลกมาก นอกจากการขาดออกซิเจนและลมที่ทำให้คุณลอยอยู่ในอากาศตลอดไปแล้ว ความกดดันมหาศาลยังทำให้คุณถูกบดขยี้ ถ้ามาที่นี่คุณจะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 วินาที ดาวพลูโตเป็นอดีตดาวเคราะห์ที่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะของเรา และปัจจุบันถือว่าเป็นดาวเคราะห์แคระและเนื่องจากมันอยู่ไกลขนาดนั้น จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หนาวมาก โดยมีอุณหภูมิติดลบ 200 องศาเซลเซียส เอาเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยล่ะ สัก2ตัว น้ำแข็งมีเทนปกคลุมภูเขาที่สูงกว่า 3,000 เมตร ดาวพลูโตต้องใช้เวลา 248 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในทางเทคนิคมันก็ยังคงหมุนอยู่ และรอฉลองปีใหม่ แต่ต้องใช้เวลาแค่ 6 วันของโลกในการหมุนรอบตัวเองให้เสร็จสมบูรณ์ และน่าประหลาดใจจริงๆ ที่อากาศที่นี่ใช้หายใจไม่ได้ นอกจากก๊าซมีเทนที่ลอยอยู่รอบๆแล้ว ไนโตรเจนก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นกัน แรงโน้มถ่วงก็อ่อน เพราะงั้นคุณจะต้องกลั้นหายใจขณะลอยอยู่ในอากาศก่อนที่จะกลายเป็นน้ำแข็ง อีกครั้งนะ คุณใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ดาวเคราะห์ที่มีลมแรงที่สุดในระบบสุริยะของเราคือดาวเนปจูน แกนกลางคล้ายกับโลก มีดาวบริวาร 14 ดวงล้อมรอบ 1 วันค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับโลก คุณจะมีเวลาเพียง 17 ชั่วโมงใน 1 วัน และคล้ายกับดาวพลูโต มันต้องใช้เวลามากกว่า 150 ปีในการหมุนรอบดวงอาทิตย์ ดาวเนปจูนยังเป็นที่รู้จักในนามดาวเคราะห์สีฟ้า เนื่องจากการดูดกลืนแสงสีแดงโดยก๊าซมีเทนในชั้นบรรยากาศแบบไฮโดรเจนฮีเลียม ดังนั้นนอกจากจะหายใจไม่ได้แล้ว แรงกดดันก็ยังบดขยี้คุณได้เช่นเดียวกับบนดาวพฤหัส ไม่มีใครอยู่ได้นานกว่า 2-3 วินาทีที่นั่น ดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับ2ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากดาวเสาร์โดยมีวงแหวนล้อมรอบ วงแหวนของมันดูเหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ที่หมุนไปรอบๆจากที่ไกลๆ แต่จริงๆแล้วมันประกอบด้วยอนุภาคน้ำแข็งหลายชั้น และหินทุกขนาดตั้งแต่ก้อนกรวดเล็กๆ ไปจนถึงวัตถุขนาดเท่ารถบัส วงแหวนมีรูปร่างในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากแรงโน้มถ่วงรอบดาวเสาร์ วันบนดาวเสาร์ใช้เวลาเพียง 11 ชั่วโมงเท่านั้น มีลมแรงมากในชั้นบรรยากาศด้านบน ดาวเสาร์ยังมีดาวบริวารมากมายเหมือนกับดาวพฤหัส และเช่นเดียวกับบนดาวพฤหัส คุณจะถูกกดทับด้วยความกดดันที่อยู่ลึกลงไปในดาวเคราะห์ก่อนที่คุณจะได้ลืมตาซะอีก คุณจะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 วินาทีเช่นกัน ไททันเป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ และดาวบริวารที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในระบบสุริยะ มันมีสภาพใกล้เคียงกับโลกที่สุดเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์หรือดาวบริวารอื่นๆ เพราะงั้นการอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ยากนัก แต่อากาศหนาวจะทำให้คุณหนาวจนแข็ง ที่จริงแล้วดาวบริวารดวงนี้เป็นสถานที่เดียวในระบบสุริยะทั้งหมดที่มีแม่น้ำ มหาสมุทร และทะเลสาบที่เป็นของเหลว พวกมันถูกปกคลุมด้วยมีเทนและอีเทน และชั้นบรรยากาศก็คล้ายกับโลกมาก ที่นี่ฝนยังตกในบางครั้งด้วย ดวงจันทร์ของเราก็ไม่เป็นมิตรเช่นกัน เนื่องจากมันไม่มีออกซิเจน คุณจึงอยู่ได้นานเท่าที่คุณกลั้นหายใจได้ รังสีคอสมิกจากดวงอาทิตย์ก็ส่งผลต่อคุณเช่นกัน แต่การกระโดดข้ามหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์นั้นค่อนข้างสนุก ถ้าคุณพยายามไปที่ดวงอาทิตย์ คุณจะระเหยไปในพริบตา อุณหภูมิสูงได้ถึงประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียส และนั่นเป็นเพียงการวัดโดยประมาณใกล้กับแกนกลาง ยังมีชั้นนอกที่คุณจะต้องกังวล ซึ่งจะทำให้คุณเหลือแค่อะตอมด้วย ทางออกที่ดีที่สุดของคุณก็คือการเหยียบเบรก และหาทางออกที่ใกล้ที่สุด เวลาโดยประมาณบนดวงอาทิตย์น่ะหรอ น้อยกว่า 1 วินาทีซะอีก ดาวเคราะห์สีฟ้าดวงเล็กๆของเราเป็นที่เดียวที่เราอาศัยอยู่ได้โดยที่มนุษย์โดยเฉลี่ยมีอายุถึง 80 ปีเราปรับให้เข้ากับสภาพอากาศหลายๆแบบที่ไม่สุดโต่งแรงโน้มถ่วงกำลังพอดีเราจึงไม่รู้สึกอึดอัด เราอาศัยอยู่ได้ทุกที่ตั้งแต่ทะเลทรายแห้งแล้งไปจนถึงยอดเขาน้ำแข็งที่ปกคลุมไปด้วยหิมะมันเป็นที่เดียวที่มีความสมดุลที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เราอยู่รอดได้นักวิทยาศาสตร์หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะอยู่บนดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่ดาวของเราได้ดาวอังคารเป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุดที่จะเป็นบ้านให้เราได้ถ้าคิดถึงเรื่องที่ว่าเราต้องสร้างโดมเพื่อจะอาศัยอยู่ที่นั่นอีลอน มัสก์ต้องการใช้บอทของเทสลาเป็นลูกเรือคนแรกที่ไม่ใช่มนุษย์เพื่อลงจอดที่นั่นและเริ่มสร้างบ้านในอนาคตของเราหุ่นยนต์สามารถรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์และเลียนแบบวิธีที่มนุษย์เดินและประพฤติตัวเพราะงั้นมันจะช่วยให้เราเห็นสิ่งที่เราต้องกังวลในทุกกรณีมนุษย์จะต้องใส่ชุดป้องกันที่เหมาะสมเพื่อที่จะเข้าใกล้ดาวเคราะห์ดวงไหนก็ตามร่างกายของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เผชิญกับสภาวะดังกล่าวเว้นแต่ว่าเราจะมีวิวัฒนาการตามธรรมชาติเพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมทาร์ดิเกรดเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่อาศัยอยู่ในสภาวะที่รุนแรงที่สุดได้ตั้งแต่มหาสมุทรที่ลึกที่สุดไปจนถึงยอดเขาที่สูงที่สุดพวกเขาส่งสัตว์ตัวเล็กเหล่านี้บางส่วนไปยังอวกาศและพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ในสุญญากาศของอวกาศได้นานถึง10 วันและกลับมาโดยไม่เป็นอะไรเลยพวกมันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงชนิดเดียวบนโลกที่อาศัยอยู่ได้นานที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงอื่นยกเว้นดวงอาทิตย์นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าถ้าดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่มาชนโลกทาร์ดิเกรดจะอยู่รอดได้แน่ๆแต่มนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่นอกโลกโดยปราศจากอุปกรณ์ที่เหมาะสม